สวัสดีเจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเน้อเจ้า วันนี้ก็จะมาทำธุงกันแหมเนาะเจ้าเนาะ อ่า เครื่องมือก็จะมี อ่า ด้ายไหมพรมนะเจ้า แล้วก็จะเป็นไม้ตะเกียบ เจ้า จะใช้ไม้สองอันนะเจ้า ไม้ตะเกียบเราก็มาวัดให้มันเท่ากันเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็มาผูกติดกันนะเจ้า ให้มันเสมอกัน เจ้า แล้วก็มาพัน พันไปเรื่อยๆเจ้า แล้วแต่เราจะชอบสีไหนนะเจ้า นี่ดอกชุดกลางก็เอาสีเหลืองนะเจ้า เจ้าพันไปเรื่อยๆเนาะเจ้าเนาะ เจ้าครบรอบ สีส้มเอาสีเหลืองนะเจ้าอันนี้ เจ้า นี่ก็เราก็จะเปลี่ยนสีเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาสี สีแดงใส่เนาะเจ้าเนาะ พันหมุนไปเรื่อยๆเจ้า อันนี้พอแล้วเราก็ จะมัดไว้นะเจ้า ลักษณะจะเอนะเจ้า ต่อไปก็เอาสีแดงนะเจ้า สีแดงใส่เจ้า ผูกให้มันแน่นๆนะเจ้า ก็พันเหมือนกันเจ้าแบบเดียวกันกับสีเหลือง นะเจ้า พันไม้ทุกอันเลยเจ้า พันแบบเดียวกัน เจ้า อันนี้ก็พอแล้วเจ้า สีแดงเจ้า เจ้า ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนสีเนาะ เอาสีฟ้าเจ้า สีฟ้าเข้าใส่เนาะ ผูกให้มันแน่นนะเจ้า ผูกให้มันแน่นก็ทำเหมือนกันเจ้า ทำเหมือนเดิม ทำม้วนๆ ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ไม้ที่สี่นะเจ้า อันนี้พัน พันสอง สอง สองไม้ก่อนนะเจ้า วนไปวนมาสองไม้เนี่ยเจ้า ซับไปซับมามันจนกว่าจะเต็มไม้เนี่ยเจ้า ก็ขอขอบคุณเจ้าทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเน้อเจ้าเน้อ ขอขอบคุณทุกๆคนนะเจ้า เจ้าต้องหมุนไปเรื่อยๆจนเต็มไม้นะเจ้า เจ้า ทีนี้ก็เต็มแล้วเนาะ เต็มก็มาผูก เอ่อ ด้ายไว้นะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปทำแหมข้างหนึ่งเนาะ ทำแหมข้างหนึ่งเนาะเจ้า นี่เจ้า นี่ก็จะมามัดด้ายแล้วก็ไปพันแหมข้างหนึ่งเจ้า พันไปจนจะเต็มน่ะนะเจ้า ถ้าเต็มเราก็จะผูกด้ายไว้เนาะ ผูกด้ายไว้ ทีนี้เราจะต่อด้วยสีขาวเจ้า เอาสีขาวล้อมตั้งนอกนะเจ้า สีขาวล้อมตั้งนอกสักสามรอบนะเจ้า ก็จะเป็นสีตัดเจ้า เจ้า ถ้าครบสามรอบแล้วก็จะผูกเจือกไว้นะเจ้า ผูกให้แน่นๆแล้วก็ตัดออกนะเจ้า ขาวก็เอาสีแดงเข้าใส่แหมรอบเจ้า สีขาวสีแดงตัดแหมรอบเส้นหนึ่ง สีแดงก็เหมือนกันนะเจ้า ตัดอีก วนไปอีกสามรอบนะเจ้า สีแดงก็สามรอบเหมือนกันเจ้า เสร็จก็จะมัดไว้เนาะ ทีนี้ก็จะมาใส่สีขาวนะเจ้า เอาสีขาวตัดตังในเจ้า เป็นใยแมงมุมเจ้า เจ้า ใช้เข็มเจ้าอันนี้ เข็มจิ้มไปจิ้มมาเจ้า สีขาวใส่เจ้า ใส่สีขาวเสร็จแล้วก็ จะมาทำเอ่อหยังก็ลูกปัดนะเจ้า แล้วแต่ไผชอบเจ้า จะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เจ้า ใส่ลูกปัดเจ้า นี่สีขาวใส่ซับไปซับมานะเจ้า เจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้าเน้อ ขอบคุณทุกๆคนนะเจ้า ที่เข้ามารับชมนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็สีขาวเสร็จ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเจ้า ก็หิ้วไว้ บ่ให้มันหลุดนะเจ้า ทีนี้เราก็จะมาหิ้วลูกปัดนะเจ้า แล้วแต่ชอบเนาะ มันมีหลายสีเจ้า สีส้ม สีส้มกับสี สีน้ำเงินเจ้า สีฟ้า สีชมพูนะเจ้า สีเหลือง เจ้า เจ้าจะเป็นแบบนี้เจ้า แบบไหนงามเจ้าสองแบบ